สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมศักดิ์สอนจันหอมครับ ร้านน้อมเกล้าการเกษตรครับ วันนี้ผมมาอยู่กับอาจารย์วีรศักดิ์กิติศรีวรพันธ์นะครับ เป็นนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรครับ อยากให้อาจารย์เล่าที่มาที่ไปของผลิตภัณฑ์ด้านหน้าตรงนี้ครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับก็คือได้จากงานวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรนะครับแล้วก็ทดสอบทดลองใช้กับพืชต่างๆทั้งในและต่างประเทศผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับเราทำการวิจัยทดสอบพัฒนาไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะครับ
ครับ
นี่ในผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยครับที่อยู่ข้างหน้านี้ครับเรารวมเรียกว่าผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรแล้วกันนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับประกอบด้วย2ส่วนครับส่วนที่1ก็คือส่วนวัตถุดิบที่นำมาทำผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรเนี่ยจะมีแบ่งเป็น2กลุ่มครับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของแร่ธาตุนะครับที่จำเป็นที่ต่อการเจริญเติบโตของพืชกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของเรียกว่าสารอาหารนะครับที่จะช่วยทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญนะครับเราใส่เรื่องของนวัตกรรมในการนำพาสารสำคัญเนี่ยเข้าสู่ต้นพืชอย่างรวดเร็ว นี่นวัตกรรมที่นำพาสารเข้าสู่ต้นพืชอย่างรวดเร็วเนี่ยครับเราเรียกว่า Warp Innovation เป็นนวัตกรรมที่ทำให้สารต่างๆนั้นสามารถซึมผ่านเข้าสู่ต้นพืชได้ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนลำต้น กิ่งก้านใบดอกหรือผลนะครับเมื่อสารสำคัญนี้สัมผัสเรียบร้อยแล้วครับสามารถ ส่งตรงเข้าสู่เซลล์ของพืชโดยตรงครับ
ครับ อาจารย์ครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์
อ๋อผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับผมเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้านี่ครับมีตั้งหลายขวดเนี่ยบางคนเนี่ยสงสัยเอ๊ะทำไมมันมีหลายขวดจังผมเพื่อให้การใช้งานที่ถูกต้องนะครับเราแบ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยเป็นทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันครับกลุ่มที่1คือตัววอร์มอัพครับเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ปรับสมดุลให้กับพืชเพราะบางทีเราปลูกพืชเนี่ยนะครับเราปลูกกลางแจ้งย่อมมีวันหนึ่งเรียกว่ามีอากาศร้อนอากาศหนาวฝนตกมากฝนตกน้อยแล้วก็ปรับสมดุลทั้งภายในภายนอกให้กับพืชนั้นเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องครับนี่เรียกว่ากลุ่มปรับสมดุลของพืชครับคือกลุ่มที่ 1วอร์มอัพครับ
ครับ วอร์มอัพนะฮะ กลุ่มที่สองครับอาจารย์
กลุ่มที่2เนี่ยนะครับเราต้องการพืชให้เจริญเติบโตเราต้องการผลผลิตของพืชกลุ่มที่2นี้นะครับเราเรียกว่ากลุ่มเป็นอาหารเสริมสำหรับพืชประกอบด้วย2ผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ที่1คือตัวอัลฟ่าครับอัลฟ่านั้นครับเป็นสารอาหารเป็นแร่ธาตุที่ทำให้พืชนั้นสามารถเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่นี้ครับไปพัฒนาเรื่องระบบราก ไปเสริมความแข็งแรงของระบบลำต้นทำให้ลำต้นนั้นมีความใหญ่ขึ้นนะครับกิ่งก้านแตกกิ่งก้านดีการแตกใบแกนแตกยอดนะครับคือตัวของผลิตภัณฑ์ของอัลฟ่าครับ
ครับอัลฟ่าก็คือในเรื่องของ ต้นใบรากได้ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
เบต้าครับอาจารย์ครับ
ส่วนของเบต้านะครับก็เป็นกลุ่มของอาหารเสริมของพืชเหมือนกันนะครับ กลุ่มของเบต้าเนี่ยนะครับเป็นสารอาหารและแร่ธาตุที่เตรียมความพร้อมให้กับต้นไม้เพื่อในการพัฒนาเรื่องของระบบสืบพันธุ์ การเจริญเรื่องของการติดดอกนะครับ การผสมเกสร การป้องกันการ ดอกร่วงนะครับ การพัฒนาของผล การพัฒนาของผลผลิตให้คุณภาพและ เรียกว่ารสชาติสีให้ตรงตามสายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพเรื่องของปริมาณของผลผลิตอยู่ที่ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
ครับนั่นคือเบต้านะฮะต่อไปกลุ่มที่3ครับอาจารย์ครับ
ครับ กลุ่มที่3นะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับ เมื่อเราปลูกพืชแล้วพืชเจริญเติบโตดีนะครับ กลุ่มที่3เนี่ยผมเรียกว่ากลุ่มที่เรียกว่าเสริมสร้างความแข็งแรงหรือสุขภาพของพืชครับ เพราะบางทีเราปลูกพืชไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็แต่อาจจะมีเรื่องของแมลงศัตรูอาจจะมีเรื่องของโรคไม่ว่าจะเป็นเชื้อราแบคทีเรียเนี่ยเข้ามารบกวนนะครับผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ก็ประกอบด้วย2ตัวเหมือนกันครับ ตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะป้องกันเรื่องของกลุ่มของเชื้อราแบคทีเรียนะครับที่จะเข้ามา เรียกว่าทำความเสียหายกับต้นพืช เป็นตัวเสริมภูมิป้องกันในการทำให้พืชนั้นแข็งแรงป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียครับ
ครับ ซิกมาครับอาจารย์
ส่วนซิกมาครับซิกมาเนี่ยบางทีเราปลูกพืชแล้วเนี่ยนะครับ เราบางทีมีแมลงศัตรูเข้ามารบกวนนะครับ จริงๆผมก็ต้องการความปลอดภัย เราไม่ได้กำจัดเรื่องของแมลงโดยตรงครับ ไม่ได้เป็นสารเคมีที่ฆ่าแมลงโดยตรง แต่เราศึกษาครับว่าเมื่อแมลงมาทำลายศัตรูแล้วส่วนใหญ่ก็จะวางไข่ แมลง1ตัวนะครับสามารถวางไข่ได้ประมาณ 400 ถึง 500 ฟอง ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราก็คิดผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาครับ เมื่อเราฉีดไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถคุมกำเนิดไข่แมลงไม่ให้สามารถฟักได้ ถ้าเราคุมกำเนิดแมลงนะครับหรือไข่แมลงนะครับไม่สามารถฟักได้ มันก็จะไม่มีตัวหนอน ไม่มีตัวเต็มวัยที่จะมาทำลายพืช เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็คือ 1 ช่วยป้องกันเรื่องของคุมกำเนิดไข่แมลง แต่ที่สำคัญครับเมื่อเราฉีดไปแล้วเนี่ยครับต้นพืชจะมีความนวลความชุ่มชื้น เป็นมันวาวนะครับทำให้คุณภาพของผลผลิตเนี่ยดีขึ้น และก็สามารถเก็บได้นานด้วยครับ
ครับที่สำคัญคือเน้นความปลอดภัยใส่ใจต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมครับผมทั้งหมดนี้มีสารเคมีที่เป็นพิษไหมครับอาจารย์
ทั้งหมดเราคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้พืชที่เราใช้หรือก็สิ่งแวดล้อมทั้งหมดนี้นะครับ สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยครับ ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายผสมอยู่สักนิดเดียวครับผม
ครับสรุปแล้วคือไม่มีสารเคมีที่เป็นพิษนะครับปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมนะครับเราใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ
ถูกต้องครับ
เราฉีด5ขวดนี้ได้ถึง3กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่1ก็คือในเรื่องของการปรับโครงสร้างภายนอกภายในต้นพืชนะครับแล้วก็ตัวของอาหารนะครับต้นใบดอกผลการสะสมอาหารคือในส่วนนี้นะครับเรื่องของผลผลิตคุณภาพนะครับเราได้แน่นอนนะฮะแล้วก็กลุ่มของการป้องกันโรคพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราเชื้อ
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
แบคทีเรียนะครับแล้วก็โรคแมลง นะครับ สุดยอดจริงๆครับอาจารย์ครับวันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์มากครับผม
ใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ